แจ้งข่าวด่วนนะครับ เจ็ด มกราคมพี่น้องคงไม่ได้ไปไหน มาที่สนวนนะครับ สนวนชวนวิ่งครับ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าสมัครถูกมากเลยนะครับ สามร้อย บาท ได้รับเสื้อสวยๆหนึ่งตัวครับ ถ้าท่านมาวิ่ง ท่านก็จะได้รับเหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึก เข้าเหรียญรางวัลนะครับ เข้า ห้าร้อย คนแรกนะครับ ส่วนเข้าคนร้อยคนแรกก็ได้รับหมวกสนวนชวนวิ่งอีกนะครับ ได้มาชิมอาหารอร่อยๆมาชมนะฮะ มาวิ่งผ่านหมู่บ้านท่องเที่ยวไหม หมู่บ้านวัฒนธรรมนะครับ ให้พี่น้องนักวิ่งนะครับ ผู้ที่รักสุขภาพทั้งหลายเนี่ยได้มาชมนะครับ แล้วก็มาชิมขนมต้นหมาอย่างเงี้ยนะครับ ผัดไทยโบราณ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าพี่น้องเอ่ออยู่บ้านไกลนะครับ อยากมาชมผ้าไหมสวยๆ ซื้อติดไม้ติดมือฝากคนทั้งบ้านก็ได้นะครับ มีให้ท่านเลือกนะครับ หรือว่าจะมาดูมาชมวัฒนธรรมนะครับ ก็มีหลากหลายให้ท่านเลือกชมนะครับ มีฐานการเรียนรู้หมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ด้วยนะครับ พี่น้องครับ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าท่านอยู่ไกลไม่ได้มา ก็ซื้อเสื้อเป็นที่ระลึกนะครับ ซื้อเสื้อเป็นที่ระลึก ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อดูแลเรื่อง To be number one นะครับ ให้เด็กๆนะครับ เรากล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับ ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการนำเสนอผลงานหมู่บ้าน ชุมชนบ้านสวนในนะครับ เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะครับ ชมรม To be number one ชุมชนบ้านสวนใน แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังขยายไปทุกโรงเรียน แล้วก็ทุกหมู่บ้านในตำบลสนวนทั้ง สิบสอง หมู่บ้านเลยนะครับ เราก็เลยมีกิจกรรมดีๆเพื่อสนับสนุนโครงการนี้นะครับ ก็คือสนวนชวนวิ่งจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ค่าสมัครถูกมากครับ สามร้อย บาทไม่แพงเลยนะครับ มาวิ่งกันนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการวิ่งการดูแลสุขภาพ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตามที่หมอชาติได้ขึ้นหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะสมัครวิ่งนะครับ ซื้อเสื้อเป็นที่ระลึก หรือว่าสนใจจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ติดเสื้อ หรือว่าสปอนเซอร์มอบรางวัลนักวิ่งด้านบนเวทีก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากไว้นะครับ พี่น้องอสสอสมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับหมอชาติให้กับทีมสนวน และกิจกรรมสนวนชวนวิ่ง ชมรม To be Number One ชุมชนบ้านสวนใน มาสมัครวิ่งกันนะครับ มาสมัครวิ่งกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ โอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ได้สุขภาพไปด้วย แล้วก็ได้บุญไปด้วย น่าสนใจมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ สมัครเลยนะครับ ตามลิงก์และตาม คิว อาร์ Code สแกนเลยครับ